หรือว่าจะเอาพญาโล้นนะเพื่อนนะ นี่ก็จัดเป็นพญานะ นี่นะเพื่อนๆนะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งสองท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะ นี่ก็ไม่มีอะไรทำนะครับนั่งเล่นๆเหมือนเดิม นะครับสัก10 นาที20 นาทีนะเพื่อนๆนะ พอได้ไปหา ค่า มาม่าหน่อยช่วงนี้ <laughs> นะ ตัวนี้สวยนะครับเพื่อนนะ เชียร์นานแล้วตัวนี้ก็เชียร์นานแล้ว นะครับ เชียร์อยู่หลายเดือนแล้วตัวนี้ กับ อีกตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งพี่ก็ทักราคาถามราคามาอยู่นะ ไม่รู้ว่าตัวไหนนะที่พี่เขาอยากได้นะ นี่กับตัวนี้นะ นี่ นะครับ ตัวนี้สวยนะตัวนี้ก็สวยนะ นี่นะตัวนี้สวยนะเพื่อนนะ โอ้โห สวัสดีพี่ๆทั้ง19ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ยังครับ อ๋อขึ้นแล้ว ใครถูกใจก็จัดได้เลยนะพี่นะ มีราคาแบ่งปันให้นี่ตัวนี้สวยนะเด็ดนะตัวนี้ นะครับ อุดเทียนไปแล้วนะเพื่อน เลี้ยงอลามเลยทีเดียวคราวนี้ นะครับ รับรองว่าดินไม่หล่นนะดินไม่หมดแน่คราวนี้ <laughs> นั่นเพื่อนนะตัวนี้สวยนะเพื่อน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแนะนำอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนนะตัวแนะนำ สวย นะครับ ตัวนี้หย่อนสวยนิดนึง หย่อนสวยนิดนึงนะ ใครถูกใจองค์ไหนก็ทักใน ID ด้านล่างได้เลยนะพี่ชายนะ ใน ID A ก็ปาร์ค99 2ตัวนะครับ สวยๆ หรือว่าอยากได้ โล้นเล็กนะครับ โล้นเล็กนี่ก็ ตัวนี้ผมเป็นต้นเชียร์อยู่นะตัวนี้ ยังไม่ติดจองนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ติดจองนะตัวนี้ นี่นะ นี่นะแต่ใช้ไปสักพักหนึ่งผิวเขาก็จะมาเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งนะ จะเอาเข้มๆกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้อยู่ในชุด ของพญาแล้วนะช่วงนี้นะครับ ตัวนี้ดินครบนะดินครบ นะครับดินเหลือเต็มนะ แต่ว่าห่วงไม่มีนะฮะเพื่อนๆนะ ห่วงหมด ครับ ตัวนี้สายเมตตามหานิยมนะพี่นะใครอยากได้ไป ลองดูนะพี่นะ ถ้าบอกว่า งั่ง ดีแบบไหนนะ นั่นเพื่อนนะในสายนี้ ดุดันไม่เกรงใจใครนะ <laughs> นะครับ สายนี้เขาดีจริงนะฮะ ตัวนี้ดินเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะพี่นะ ผมว่าจะนำไปอุดอยู่นะ ลืมหยิบไปด้วย นะครับ ลืมหยิบไปด้วยนะฮะ ตัวนี้ถ้าใช้อีกสักพักหนึ่งจะสวยกว่านี้นะพี่ๆนะ สวัสดีนะพี่น้ำเพชรนะ <laughs> ที่เข้ามาทักทายนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ สวย จัดสรรไว้ให้แล้วนะ พี่ๆทั้ง35ท่านนะครับจัดสรรแต่ตัวสวยๆไว้ให้นะ แต่ก็ตามสภาพและราคานะพี่นะมันก็เอาความสวยเป็นหลัก แบบนี้นะ ซื้อไปต้นเดียวนี่มันจบเลยไง ไม่ต้องไปซื้อเยอะแฟนต้นเดียวพอแล้ว ขอเป็นตัวแท้ๆนะจบเลย แต่ตัวนี้มันแหว่งนิดเดียวนะแหว่งในช่วงนี้แหละแต่มันผ่าน กาลเวลามานาน นะครับ ตรงนี้ แหว่งนะ แต่เขาสวยนะตัวนี้ ถูกสุด ตัวนี้นะพี่ชายนะแบ่งให้ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์นะพี่ชายนะสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ผมแบ่งให้ 2,500 นะพี่ชายนะ ตัวนี้ตัวเดียวนะพี่ชายนะแต่ตัวอื่นมันก็ขยับตามผิวสภาพนะพี่นะ ก็จะมี เดี๋ยวนะผมหาแบบ ตัวเปรียบเทียบนะครับ ตัวเปรียบเทียบผมก็เยอะอยู่นะ ราคามันก็จะไม่เท่ากันนะพี่ชายนะ นี่นะ นี่สมมติว่า ตัวนี้สมมติว่า 2,500 ใช่ไหม ตัวนี้นะ 2,500 ตัวนี้ก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่เห็นไหม ก็จะอยู่ใน3กว่าตัวนี้ก็สวยๆหน่อย ก็ไปปลายอย่างเงี้ยครับ แล้วแต่พี่ชายอยากได้แบบตัวไหนนะ แต่ถ้าพี่แบบตัวนี้ก็ใช้ไปประมาณเดือนหนึ่งมันก็จะมาเป็นแบบนี้แล้วพี่ชายผมว่าตัวนี้ก็โอเคนะผมว่า นะครับตัวนี้ก็โอเคแหละ แต่ว่า โล้นกลางพลาพี่ โล้น ตัวนี้นะพี่ ตัวนี้เอาไป 7,500 นะพี่นะโล้นกลางนะพี่นะ ตัวนี้ราคาได้มาตึงแล้วนะพี่ชาย ตัวนี้นะ ตัว นะครับตัวนี้นะจัดไปได้เลยนะพี่ชายนะ ตัวเดียวนะสภาพสมบูรณ์นะตัวนี้ โอ้ยตัวนี้ราคามันก็ มันถูกกว่านี้มันเริ่มจะซื้อลำบากแล้วพี่ ตัวนี้ก็ถือว่าได้มาตึงๆแล้วนะสภาพแบบนี้นะพี่นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้แบ่งให้นะ แต่ตัวนี้ยังไม่เปิดนะตัวนี้ช่วงก่อนผมนำไปไอ้นี่อยู่ นำไปล้างผิวอยู่ช่วงก่อนนะ ไปดูในย้อนดูในคลิปเก่าๆได้นะพี่ชายตัวนี้นะ แต่ว่าล้างออกมาแล้วก็ไม่กล้าไปแฝนนะตัวนี้ <laughs> แฝนไม่ทันประเด็นมันนะ นี่ เดี๋ยวนะ พิมพ์ไหนแรงแต่พิมพ์นี้ผมใช้อยู่นะพี่ชายผมใช้ทุกวันไหนนะพิมพ์ที่ผมบอกว่าไอ้ ไหนนะตัวที่ผมใช้ประจำ นี่ตัวโปรดผมเลยอะ ตัวโปรดผมเลยตัวนี้ นี่นะ ตัวโปรดผมเลยนี่ ตอนนั้นมันมีไอ้นี่ขึ้นอยู่นะเพิ่งเอาออกนะ ไม่ไหวมันทิ่มขาตัวเองนะเพราะว่าหาใส่ในกระเป๋ากางเกงไง นะพี่ชายนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะ นี่นะพิมพ์เดียวกันนะพี่ชายนะนี่พี่ชายดูได้เลย ถ้าพิมพ์เดียวกันนะนี่พี่ชายสังเกต เดี๋ยวนะสังเกตดูตรงนี้นะจุดการจะซื้อถ้าเป็นพิมพ์นี้นะ มันจะมีไฟอยู่ ตรงนี้นะครับไฟเห็นไหม นะครับ แล้วก็ เส้นนี้นะพี่ชายนะมันจะวิ่งขึ้นไปอยู่ในช่วงนี้นะครับเห็นไหม เดี๋ยวเส้นนี้ตรงนี้มันจะเป็นขีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเม็ดวงกลมอยู่ในช่วงนี้นะ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นขีดเห็นไหม ขีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเม็ดวงกลมนะ เส้นนี้จะวิ่งทันทีเลยวิ่งไปอยู่ในช่วงนี้ ครับ แล้วมันจะมีเห็นไหมพี่ชายเห็นในช่วงสามเหลี่ยมตรงนี้ไหม นะครับ ไอ้เส้นนี้มันจะกระดกเห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้นะมันกระดกขึ้น สามเหลี่ยมตรงนี้เส้นนี้มันจะกระดกขึ้นนะเห็นไหมช่วงนี้ เดี๋ยวนะผม พอมีอีกต้นหนึ่งอยู่ไหนนะ เดี๋ยวหาก่อนนะพี่ชายนะ ผมวางไว้ไหนไม่รู้ วางไม่รู้ เอ๊ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมมันจะเป็น ขาลงมาตรงนี้ นะตรงนี้มันจะเป็นเล็บจิ๊บมันจะเป็นขยักเห็นไหม มันเป็นขยักนะครับ ให้เจ็คแต่เม็ดนี้มีนะเห็นไหมเห็นไหม นะ นี่นะมันเป็นเม็ด หนึ่งอยู่ในช่วงนี้นะครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง90ท่านนะครับ เอ๊ะผมว่าอีกตัวหนึ่งผมไปไหนนะ ผมปรากฏว่า มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมหาก่อน อ๋อผมเอาใส่ในนี่ไปด้วยวันนี้ นี่อีกตัวหนึ่งนะพี่ชายเห็นไหม มันมีเม็ดหนึ่งอยู่ในช่วงนี้ นะครับ ในช่วงนี้มันจะเป็นขาลงมา มันจะมีขยักอยู่ตรงในช่วงนี้เห็นไหม มันจะว่า ขยักเห็นไหมครับ จุดใจตั้งผมก็อยู่ในประมาณนี้นะพี่ชายนะ แต่ว่าพี่ชายต้องเลือกเนื้อแบบเข้มๆหน่อยเห็นไหม โทนเนื้อผมชอบเล่นเนื้อแบบประเภท เข้มๆนิดนึง นะครับ ความสวยงามก็จะ เวลา งั่งนี่มันเป็นอะไรบางวันเนี่ยผิวเขาจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆผมพูดได้ง่ายๆนะ งั่งนี่บางวันสวยสวยนะงั่งเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ บางวันนี่ไม่สวยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้อง แยกแยะนะบางวันนี่ดูไงก็ไม่สวยดู บางวันนี่สวยสวยนะเพื่อนนะ ครับ บางวันนี่ก็โอ้โหทำไมมันขี้เหร่มาวันนี้ <laughs> จริงนะพี่ชาย พี่ลองดูนะบางวันว่าพี่พกพานะพี่จะรู้ได้เลยเอ้ยวันนี้ทำไมมันแปลกๆไม่สวยวะเนี่ย บางวันมันก็สวยถูกใจนะ